เป็นโรคไตสามารถทานน้ำมันมะกอกได้หรือไม่คำตอบก็คือสามารถทานได้ในผู้ป่วยไตทุกระยะเลย แต่ปริมาณการทานที่แนะนำนั่นก็คืออยู่ที่วันละ 1 ช้อนโต๊ะเท่านั้นค่ะ แนะนำทานแบบที่เป็น extra virgin เนาะที่เป็นแบบทานสดนะคะเราจะได้คุณประโยชน์จากน้ำมันมะกอกได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ อาจจะเป็นทานสดนะคะ เทใส่ช้อนเลย 1 ช้อนโต๊ะสดเลย หลังตื่นนอนตอนเช้า หรือว่าจะทานก่อนมื้ออาหารก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 น้ำมันมะกอกแบบทานสดตัวนี้เราก็สามารถที่จะทานได้ แต่เราจะต้องไปนับรวมโควต้าน้ำมันที่เราจะทานในแต่ละวันด้วยนะคะ อย่างเช่นเราคำนวณออกมาแล้วเราสามารถทานน้ำมันได้อยู่ที่ 10 ช้อนชาต่อวัน เราก็หักลบด้วยน้ำมันมะกอก 1 ช้อนโต๊ะเท่ากับ 3 ช้อนชาค่ะ เราก็หักลบไปเนาะเรามีโควต้า 10 ช้อนชา เราก็หักไป 3 ช้อนชาจากน้ำมันมะกอก เราก็เหลืออีก 7 ช้อนชาไปใช้น้ำมันรำข้าวน้ำมันคาโนล่าในการทำอาหารให้กับผู้ป่วยไตค่ะ เราจะได้พลังงานที่เพียงพอ และก็ได้คุณประโยชน์จากน้ำมันมะกอกได้อย่างเต็มที่ด้วย เมื่อเราทานได้อย่างถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ปริมาณการทานน้ำมันที่เหมาะสมของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ทักมาที่บ้านเขียว @aomsarinee ได้เลย เดี๋ยวอ้อมช่วยดูช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้ค่ะสำหรับวันนี้แบ่งปันข้อมูลไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ